สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ สัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะ หมอเชื่อว่าวันนี้เนี่ยกระแสข่าวที่เกี่ยวกับเพจเพจหนึ่งที่รับบริจาคค่ารักษาพยาบาล และก็ค่าดูแลน้องหมาป่วย คงจะเป็นกระแสฮอตมากนะคะ ในโลกโซเชียลทั้งใน Facebook ทั้งใน Instagram แล้วก็สื่ออื่นๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยหมอก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับการบริจาคให้กับเพจต่างๆเหล่านี้เนี่ยว่าเราควรจะมีวิธีการพิจารณายังไงนะคะ ว่าเราจะบริจาคให้กับทางเพจนี้ หรือว่าให้กับบุคคลคนนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของน้องหมาน้องแมว หรือเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายน้องหมาน้องแมวในแต่ละเคสหรือเปล่านะคะ โดยข้อมูลเนี่ยมันก็มาจากความคิดเห็นส่วนตัวของหมอด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็อ้างอิงข้อมูลดีๆนะคะ จากบทความในเพจ Dog I Like รู้จริงเรื่องน้องหมาด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้แล้วเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ สำหรับในประเทศไทยนะคะ หมอมองว่าการบริจาคเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกวงสังคมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคให้กับเด็กด้อยโอกาสนะคะ คนพิการ ผู้สูงอายุนะคะ ต่างๆ รวมไปถึงผู้ประสบภัยในช่วงเวลาต่างๆ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องหมาน้องแมวที่เจ็บป่วยหรือว่าพิการแล้วไม่มีทุนทรัพย์ในการรักษานะคะ ก็การบริจาคเหล่านี้เนี่ยก็เกิดขึ้นจากนิสัยคนไทยที่เป็นคนใจดี มีเมตตาแล้วก็ขี้สงสารนั่นเอง ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนหรือว่าช่องว่างให้กับ คนบางคนนะคะ ที่เขาอาจจะไม่ได้นำเงินบริจาคเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริงที่คนบริจาคอยากจะบริจาคให้มันไปถึง ดังนั้นวันนี้นะคะ หมอก็จะขอเอาหลักเกณฑ์ง่ายๆนะคะ มาช่วยให้กับทุกๆคนนะคะ ที่เป็นทาสหมาทาสแมวเนี่ยช่วยกันตัดสินใจนะคะ ว่าต่อไปนี้เวลาที่เราจะบริจาคกดโอนเงินให้กับเพจเพจหนึ่งคนคนหนึ่งเพื่อเอาไปช่วยน้องหมาน้องแมวเนี่ย จะมีเกณฑ์การตัดสินใจประกอบยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เขาควรจะมีชื่อบัญชี มีการเปิดบัญชี เพื่อรับบริจาคเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะนะคะ จริงๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นหน่วยงานมูลนิธิ นิติบุคคลต่างๆ หรือว่าเป็นเพจที่ ไม่ได้ทำเพื่อแสวงหาผลกำไรเนี่ย จริงๆก็ควรจะมีบัญชีแยกจากบัญชีส่วนตัวไปเลยนะคะ อาจจะเป็นชื่อเพื่อน้องหมา ป่วยโรคไตหรือว่าแบบเพื่อน้องหมาพิการอะไรก็ว่าไปได้นะคะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสำหรับคนที่บริจาคเข้าไปก็จะได้ไม่รู้สึกว่าเราต้องโอนไปบัญชีบุคคลนั่นเองนะคะสำหรับอย่างที่สองนะคะที่เราควรจะได้เห็นเลยก็คือ เราควรจะได้เห็นว่าในแต่ละเคสที่เขาต้องการเงินบริจาคนั้นนะคะ เขาต้องการเงินบริจาคประมาณเท่าไหร่นะคะจากการประเมินค่ารักษาของคุณหมอที่เขาไปทำการรักษาหรือไปปรึกษาด้วยนะคะเราควรจะได้เห็นยอดที่เขาต้องการจะเปิดรับบริจาคในแต่ละเคสอย่างชัดเจน อย่างที่สามนะคะก็คือเมื่อเราทราบแล้วว่าเขาต้องการจะได้เงินจำนวนเท่าไหร่สำหรับการรักษาเคสเคสนี้นะคะเขาควรจะเปิดเผยยอดบริจาคอย่างสม่ำเสมอนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนบริจาคเข้ามาเท่าไหร่แล้วนะคะและยังต้องการการบริจาคเข้าไปเพิ่มเติมหรือเปล่านั่นเองนะคะและสำหรับข้อที่สี่เมื่อเราเห็นยอดเงินเข้าของเขาแล้วว่าเขาได้รับยอดบริจาคไปมากน้อยแค่ไหน เราก็ควรจะเห็นยอดเงินออกด้วยนะคะว่าเงินที่มีการบริจาคเข้าไปเนี่ยมันกลายไปเป็นค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะทางผู้รับบริจาคควรจะมีการแจกแจงแล้วก็แสดงหลักฐานการเอาเงินบริจาคเหล่านี้เนี่ยไปใช้จริงๆนะคะเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ย คนที่บริจาคเขาต้องการบริจาคให้กับน้องหมาตัวชื่อขาวตัวนี้นะคะแต่ว่า ทางผู้ที่รับบริจาคอาจจะเอาเงินบางส่วนตัดไปทำการบูสต์โพสต์นะคะหรือว่าไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์นั่นเองแล้วก็อาจจะทำให้ ในครั้งต่อๆไปเนี่ยเราก็ไม่อยากจะบริจาคให้เขาแล้วนะคะ และข้อต่อไปนะคะเมื่อเขามีการแจกแจงรายรับจากการได้รับบริจาคแจกแจงค่าใช้จ่ายแสดงหลักฐานแล้ว เขาก็ควรจะแจ้งปิดรับด้วยนะคะถ้าเกิดว่ายอดบริจาคมันถึงจำนวนที่เขาต้องการที่เขาแสดงไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเขาต้องการเท่านี้เขาควรจะแจ้งปิดรับบริจาค และถ้ามีเงินเหลือนะคะเขาก็ควรจะแสดงให้เห็นด้วยว่าตัวเงินเหลือจำนวนเท่านี้เท่านี้เนี่ยเขาจะเอาไปใช้อะไรอย่างเช่นเอาไปใช้ในการดูแลเคสนี้ในระยะเวลาต่อไปอย่างเช่นหลังผ่าตัดหรือว่าเขาจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้กับเคสอื่นต่อไปนั่นเองนะคะข้อที่ห้านะคะแม้ว่าเขาจะแจ้งเปิดรับบริจาคแจกแจงการเอาเงินบริจาคไปใช้รวมถึงแจ้งปิดรับบริจาคแล้วนะคะเขาก็ควรจะมีการเก็บหลักฐานนะคะแล้วก็สามารถที่จะชี้แจงแจกแจงตอบคำถามสำหรับคนที่ซักถามเข้าไปนะคะเพราะส่วนใหญ่คนที่ซักถามก็จะเป็นผู้ที่บริจาคช่วยเหลือเขานั่นแหละเขาควรจะตอบคำถามได้ควรจะมีหลักฐานแสดงด้วยซ้ำนะคะ และข้อสุดท้ายสำคัญมากนะคะเขาควรจะมีตัวตนจริง การมีตัวตนจริงในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเป็น robot หรือว่าอะไรนะ แต่เขาควรจะมีตัวตนจริงในการที่เราจะติดต่อสอบถามเข้าไปได้นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ หก ข้อที่หมอพูดมาเนี่ยเมื่อประกอบรวมกัน ก็จะช่วยให้ เหล่าทาสหมาทาสแมวของเราเนี่ยต่อไปนี้สามารถที่จะตัดสินใจบริจาคช่วยเหลือสำหรับเคสที่ถูกต้องได้นั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะหมอก็อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเพิ่มเติมนะคะว่า ไม่จำเป็นเฉพาะกับในกรณีที่เป็นเพจหรือว่าเป็นนิติบุคคลเป็นมูลนิธินะคะในหลายๆกรณีหลายๆครั้งนะคะ ก็จะมี การที่บุคคลทั่วไปเนี่ยมีการตั้งเปิดรับบริจาคเช่นเดียวกันอาจจะสำหรับน้องหมาน้องแมวของตัวเองหรือว่าน้องหมาน้องแมวจรที่ไปเก็บมาได้แล้วอาจจะประสบอุบัติเหตุหรือมีโรคที่ต้องผ่าตัดรักษานะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือ แล้วก็วิจารณญาณของแต่ละท่านในการที่จะบริจาคเข้าไปซึ่งก็สามารถใช้หลักเกณฑ์เมื่อกี้ที่หมอพูดได้บางส่วนนะคะแม้ว่าความน่าเชื่อถืออาจจะน้อยกว่าเวลาที่เราบริจาคให้องค์กรหรือมูลนิธิ แต่หลายๆเคสนะคะเขาก็ เป็นหมาแมวป่วยที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือของจริง นะคะยังไงก็อาจจะต้องมีการสืบเสาะประวัติของผู้เปิดรับบริจาคดูกันยาวๆด้วยนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าทุกๆท่านจะได้รับประโยชน์นะคะแม้ว่าเรื่องที่หมอพูดวันนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องการรักษาหรือว่าเรื่องโรคเลย แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับน้องหมาแล้วก็อยู่ในกระแส และหมอก็หวังว่า ผู้ติดตามของหมอทุกท่านเนี่ยจะไม่ตกเป็นเหยื่อที่จะบริจาคไปเหมือนโอนลอยเปเปล่าไปโดยที่เงินเหล่านั้นไม่ได้ไปส่งผลดีไม่ได้ไปช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวอย่างแท้จริงนะคะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้วแล้วเราพบกันใน อี พี หน้า อี พี ถัดไปนะคะบ๊ายบาย